ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่เอิญก็จะพาทุกคนมาทำเมนูต้มยำหรือว่าต้มแซ่บปลาทับทิมนะคะ นี่นะคะปลาทับทิมเราจะใช้1ตัวนะคะ ประมาณ7ขีดนะคะวันนี้ ส่วนผสมของเราก็จะมีนะคะ หอมแดงค่ะกระเทียมมะนาวข่านะคะ แล้วก็รากผักชี ตะไคร้ใบมะกรูด พริก มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พี่เอิญก็ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ ไม่ได้คั้นน้ำนะคะ ใส่ลงไปทั้งลูกเลยนะคะ ก็เราก็จะใส่รากผักชีลงไปนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูต้มแซ่บนะคะ รากผักชีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา ก็จะใส่พอน้ำเดือดเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ มีข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดง ใบมะกรูดพริกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปรอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาลงไปแล้วห้ามคนนะคะ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีชูรสนิดหน่อยนะคะ จะกดปลาลงไปให้จม ต้มแซ่บของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สก่อนนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะเสร็จแล้วค่ะทุกคนต้มแซ่บของเรานะคะ วันนี้ น่ากินไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เอิญก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ